คาถาสังคณิกะอีกนัยหนึ่ง เรื่องโจทเป็นต้น ท่านพระอุบาลีทูลถามว่า การโจทเพื่อประสงค์อะไร การสอบสวนเพื่อเหตุอะไร สงฆ์เพื่อประโยชน์อะไร ส่วนการลงมติเพื่อเหตุอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า การโจทเพื่อประสงค์ให้ระลึกถึงความผิด การสอบสวนเพื่อประสงค์จะข่ม สงฆ์เพื่อประชาชนให้ช่วยกันพิจารณา ส่วนการลงมติเพื่อให้การวินิจฉัยแต่ละเรื่องเสร็จสิ้นไป เธออย่าด่วนพูด อย่าพูดเสียงดุดัน อย่ายั่วความโกรธ ถ้าเธอเป็นผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ อย่าพูดโดยผลุนผลัน อย่ากล่าวถ้อยคำชวนวิวาท ไม่กอบด้วยประโยชน์ วัดคือการซักถามอนุโลมแก่สิกขาบทอันพระพุทธเจ้าผู้เฉียบแหลม มีพระปัญญาทรงวางไว้ ตรัสไว้ดีแล้ว ในพระสูตรอุปโตวิภังค์ ในพระวินัยคือขันธกะ ในอนุโลมคือปริวาร ในพระบัญญัติคือวินัยปิฎก และในอนุโลมิกะ คือมหาประเทศ เธอจงพิจารณาวัดคือการซักถามนั้น อย่าให้เสียคติที่เป็นไปในสัมปรายภพ เธอผู้ใฝ่หาประโยชน์เกื้อกูล จงซักถามถ้อยคำที่กอบด้วยประโยชน์โดยการ สำนวนที่กล่าวโดยผลุนผลันของจำเลยและโจทก์ เธออย่าเพิ่งเชื่อถือ โจทก์ฟ้องว่าต้องอาบัติ แต่จำเลยปฏิเสธว่าไม่ได้ต้องอาบัติ เธอต้องสอบสวนทั้งสองฝ่าย พึงปรับตามคำรับสารภาพ และถ้อยคำสำนวนคำรับสารภาพ เรากล่าวไว้ในหมู่ภิกษุลัชชีแต่ข้อนั้น แต่ไม่มีในหมู่ภิกษุอลัชชี อนึ่ง ภิกษุอลัชชีพูดมาก เธอพึงปรับตามถ้อยคำสำนวนดังกล่าวแล้ว อลัชชีบุคคล พระอุบาลี อลัชชีเป็นคนเช่นไร คำสารภาพของผู้ใดฟังไม่ขึ้น ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงข้อนั้น คนเช่นไร พระองค์ตรัสเรียกว่าอลัชชีบุคคล พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่แกล้งต้องอาบัติ ปกปิดอาบัติ และถึงอคติ คนเช่นนี้เราเรียกว่าอลัชชีบุคคล ลัชชีบุคคล พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล้าวว่าคนเช่นนี้เป็นอลัชชีบุคคล แต่ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงข้ออื่น คนเช่นไร พระองค์ตรัสเรียกว่าลัชชีบุคคล พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่ไม่แกล้งต้องอาบัติ ไม่ปกปิดอาบัติ ไม่ถึงอคติ คนเช่นนี้เราเรียกว่าลัชชีบุคคล บุคคลผู้โจทไม่เป็นธรรม พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล้าวว่าคนเช่นนี้ตรัสเรียกว่าลัชชีบุคคล แต่ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงผู้อื่น คนเช่นไรตรัสเรียกว่าผู้โจทไม่เป็นธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุโจทโดยการไม่ควรหนึ่ง โจทด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริงหนึ่ง โจทด้วยคำหยาบหนึ่ง โจทด้วยคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง มุ่งร้ายโจทไม่มีเมตตาจิตโจทหนึ่ง คนเช่นนี้เราเรียกว่าผู้โจทไม่เป็นธรรม บุคคลผู้โจทเป็นธรรม พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล้าวว่าคนเช่นนี้ตรัสเรียกว่าผู้โจทไม่เป็นธรรม แต่ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงข้ออื่น คนเช่นไรตรัสเรียกว่าผู้โจทเป็นธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุโจทโดยการหนึ่ง โจทด้วยเรื่องจริงหนึ่ง โจทด้วยคำสุภาพหนึ่ง โจทด้วยคำที่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง มีเมตตาจิตโจทไม่มุ่งร้ายโจท คนเช่นนี้เราเรียกว่าผู้โจทเป็นธรรม คนโจทผู้โง่เขลา พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล่าวว่า บุคคลเช่นนี้ตรัสเรียกว่าผู้โจทเป็นธรรม แต่ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงข้ออื่น คนเช่นไรตรัสเรียกว่าโจทผู้เขลา พระผู้มีพระภาคเจ้า บุคคลไม่รู้คำต้นและคำหลังหนึ่ง ไม่ฉลาดในคำต้นและคำหลังหนึ่ง ไม่รู้ทางแห่งถ้อยคำอันต่อเนื่องกันหนึ่ง ไม่ฉลาดต่อทางแห่งถ้อยคำอันต่อเนื่องกันหนึ่ง คนเช่นนี้เราเรียกว่าโจทผู้เขลา คนโจทผู้ฉลาด พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล่าวว่า คนเช่นนี้ตรัสเรียกว่าโจทผู้เขลา แต่ข้าพระพุทธเจ้าทูลถามพระองค์ถึงข้ออื่น คนเช่นไรตรัสเรียกว่าโจทผู้ฉลาด พระผู้มีพระภาคเจ้า บุคคลรู้คำต้นและคำหลังหนึ่ง ฉลาดในคำต้นและคำหลังหนึ่ง รู้ทางแห่งถ้อยคำอันต่อเนื่องกันหนึ่ง ฉลาดต่อทางแห่งถ้อยคำอันต่อเนื่องกันหนึ่ง คนเช่นนี้เราเรียกว่าโจทผู้ฉลาด การโจท พระอุบาลี จริงพระพุทธเจ้าข้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบกล่าวว่าคนเช่นนี้ตรัสเรียกว่าโจทผู้ฉลาด แต่ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลถามพระองค์ถึงข้ออื่น อย่างไรพระองค์ตรัสเรียกว่าการโจท พระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะเหตุที่โจทด้วยศีลวิบัติหนึ่ง อาจาระวิบัติหนึ่ง ทิฏฐิวิบัติหนึ่ง และแม้ด้วยอาชีววิบัติหนึ่ง ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าการโจท คาถาสังคณิกะอีกนัยหนึ่ง จบ โจทนากัณฑ์ ข้อซักถามของภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงถามโจทว่า ผู้มีอายุ ข้อที่ท่านโจทภิกษุรูปนี้นั้น โจทเพราะเรื่องอะไร ท่านโจทด้วยศีลวิบัติ อาจารวิบัติ หรือโจทด้วยทิฏฐิวิบัติ ถ้าโจทนั้นตอบอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าโจทด้วยศีลวิบัติ โจทด้วยอาจารวิบัติ หรือว่าข้าพเจ้าโจทด้วยทิฏฐิวิบัติ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามโจทอย่างนี้ว่า ท่านรู้ศีลวิบัติ อาจารวิบัติ ทิฏฐิวิบัติหรือ ถ้าโจทตอบอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้ารู้ศีลวิบัติ รู้อาจารวิบัติ รู้ทิฏฐิวิบัติ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามโจทอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ก็ศีลวิบัติเป็นไฉน อาจารวิบัติเป็นไฉน ทิฏฐิวิบัติเป็นไฉน ถ้าโจทตอบอย่างนี้ว่า ปาราชิกสี่ สังฆาทิเศษสิบสาม นี้จัดเป็นศีลวิบัติ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ ทุกภาสิทธิ นี้เป็นอาจารวิบัติ มิจฉาทิฏฐิ อันตคาหิกะทิฏฐิ นี้เป็นทิฏฐิวิบัติ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามโจทย์อย่างนี้ว่า ผู้มีอายุข้อที่ท่านโจทย์ภิกษุรูปนี้นั้น โจทย์ด้วยเรื่องที่เห็น ด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง หรือด้วยเรื่องที่รังเกียจ ถ้าโจทย์ตอบอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าโจทย์ด้วยเรื่องที่เห็น โจทย์ด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง หรือว่าข้าพเจ้าโจทย์ด้วยเรื่องที่รังเกียจ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามโจทย์ต่อไปว่า ผู้มีอายุ ข้อที่ท่านโจทย์ภิกษุรูปนี้ ด้วยเรื่องที่เห็นนั้น ท่านเห็นอะไร เห็นอย่างไร เห็นเมื่อไร เห็นที่ไหน ท่านเห็นภิกษุรูปนี้ต้องอาบัติปาราชิก หรือท่านเห็นภิกษุรูปนี้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ หรือท่านอยู่ที่ไหน และภิกษุรูปนี้อยู่ที่ไหน ท่านทำอะไรอยู่ ภิกษุรูปนี้ทำอะไรอยู่ ถ้าโจทก์ตอบอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้ามิได้โจทภิกษุรูปนี้ด้วยเรื่องที่เห็น แต่ว่าข้าพเจ้าโจทด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามอย่างนี้ว่า ข้อที่ท่านโจทภิกษุรูปนี้ด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟังนั้น ท่านได้ยินได้ฟังอะไร ได้ยินได้ฟังว่าอย่างไร ได้ยินได้ฟังเมื่อไหร่ ท่านได้ยินได้ฟังที่ไหน ท่านได้ยินได้ฟังว่าภิกษุนี้ต้องอาบัติปาราชิก หรือท่านได้ยินได้ฟังว่าภิกษุนี้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ ทุพภาสิต หรือท่านได้ยินได้ฟังต่อภิกษุ หรือได้ยินได้ฟังต่อภิกษุณี สิกขมานา สามเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา ราชมหาอมาตย์ เดียรถีย์ สาวกของเดียรถีย์หรือ ถ้าโจทก์ตอบอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ได้โจทภิกษุรูปนี้ด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง แต่ข้าพเจ้าโจทด้วยเรื่องที่รังเกียจ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงซักถามโจทก์อย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ข้อที่ท่านโจทภิกษุรูปนี้ด้วยเรื่องที่รังเกียจนั้น ท่านรังเกียจอะไร รังเกียจว่าอย่างไร รังเกียจเมื่อไหร่ รังเกียจที่ไหน ท่านรังเกียจว่าภิกษุรูปนี้ต้องอาบัติปาราชิก หรือท่านรังเกียจว่าภิกษุรูปนี้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ ทุพภาสิต หรือท่านได้ยินได้ฟังต่อภิกษุจึงรังเกียจ หรือท่านได้ยินได้ฟังต่อภิกษุณี สิกขมานา สามเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา ราชมหาอมาตย์ เดียรถีย์ สาวกของเดียรถีย์แล้วรังเกียจหรือ เปรียบเทียบอธิกรณ์ เรื่องที่เห็นสมด้วยเรื่องที่เห็น เรื่องที่เห็นเทียบกันได้กับเรื่องที่เห็นแต่บุคคลนั้นไม่ยอมรับ เพราะอาศัยการเห็น บุคคลนั้นถูกรังเกียจโดยไม่มีมูล พึงปรับอาบัติตามปฏิญญา พึงทำอุโบสถกับบุคคลนั้น เรื่องที่ได้ยินได้ฟัง สมด้วยเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง เรื่องที่ได้ยินได้ฟัง เทียบกันได้กับเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง แต่บุคคลนั้นไม่ยอมรับ เพราะอาศัยการได้ยินได้ฟัง บุคคลนั้นถูกรังเกียจโดยไม่มีมูล พึงปรับอาบัติตามปฏิญญา พึงทำอุโบสถกับบุคคลนั้น เรื่องที่ได้ทราบ สมด้วยเรื่องที่ได้ทราบ เรื่องที่ได้ทราบ เทียบกันได้กับเรื่องที่ได้ทราบ แต่บุคคลนั้นไม่ยอมรับ เพราะอาศัยการได้ทราบ บุคคลนั้นถูกรังเกียจโดยไม่มีมูล พึงปรับอาบัติตามปฏิญญา พึงทำอุโบสถกับบุคคลนั้นเถิด ว่าด้วยเบื้องต้นของการโจทเป็นต้น ถามว่าการโจทมีอะไรเป็นเบื้องต้น มีอะไรเป็นท่ามกลาง มีอะไรเป็นที่สุด ตอบว่า การโจทมีขอโอกาสเป็นเบื้องต้น มีการทำเป็นท่ามกลาง มีการระงับเป็นที่สุด ถาม การโจทมีมูลเท่าไหร่ มีวัตถุเท่าไหร่ มีภูมิเท่าไหร่ โจทด้วยอาการเท่าไหร่ ตอบ การโจทมีมูลสอง มีวัตถุสาม มีภูมิห้า โจทด้วยอาการสองอย่าง ถาม การโจทมีมูลสองเป็นไฉน ตอบ การโจทมีมูลหนึ่ง การโจทไม่มีมูลหนึ่ง นี้การโจทมีมูลสอง ถาม การโจทมีวัตถุสามเป็นไฉน ตอบ เรื่องที่เห็นหนึ่ง เรื่องที่ได้ยินได้ฟังหนึ่ง เรื่องที่รังเกียจหนึ่ง นี้การโจทมีวัตถุสาม ถาม การโจทมีภูมิห้าเป็นไฉน ตอบ จักพูดโดยการอันควร จักไม่พูดโดยการไม่ควรหนึ่ง จักพูดด้วยคำจริง ไม่พูดด้วยคำไม่จริงหนึ่ง จักพูดด้วยคำสุภาพ จักไม่พูดด้วยคำหยาบหนึ่ง จักพูดด้วยคำประกอบด้วยประโยชน์ จักไม่พูดด้วยคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง จักมีเมตตาจิตพูด จักไม่มุ่งร้ายพูดหนึ่ง นี้การโจทมีภูมิห้า ถาม โจทด้วยอาการสองอย่างเป็นไฉน ตอบ โจทด้วยกายหรือโจทด้วยวาจา นี้โจทด้วยอาการสองอย่าง ข้อปฏิบัติของโจทและจำเลยเป็นต้น โจทควรปฏิบัติอย่างไร จำเลยควรปฏิบัติอย่างไร สงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไร ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ควรปฏิบัติอย่างไร ถามว่า โจทควรปฏิบัติอย่างไร ตอบว่า โจทพึงตั้งอยู่ในธรรมห้าอย่าง แล้วจึงโจทผู้อื่น คือจักพูดโดยการอันควร จักไม่พูดโดยการไม่ควรหนึ่ง จักพูดด้วยคำจริง จักไม่พูดด้วยคำไม่จริงหนึ่ง จักพูดด้วยคำสุภาพ จักไม่พูดด้วยคำหยาบหนึ่ง จักพูดด้วยคำประกอบด้วยประโยชน์ จักไม่พูดด้วยคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์ จักมีเมตตาจิตพูด จักไม่มุ่งร้ายพูด โจทควรปฏิบัติอย่างนี้ ถาม จำเลยควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ จำเลยพึงตั้งอยู่ในธรรมสองประการ คือในความสัตย์หนึ่ง ในความไม่ขุ่นเคืองหนึ่ง จำเลยควรปฏิบัติอย่างนี้ ถาม สงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ สงฆ์พึงรู้คำที่เข้าประเด็นและไม่เข้าประเด็น สงฆ์ควรปฏิบัติอย่างนี้ ถาม ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์พึงระงับอธิกรณ์นั้นโดยประการที่อธิกรณ์นั้นจะระงับโดยธรรม โดยวินัย โดยสัตตุศาสตร์ ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ควรปฏิบัติอย่างนี้ ว่าด้วยอุโบสถเป็นต้น ถามว่า อุโบสถเพื่อประโยชน์อะไร ปวารณาเพื่อเหตุอะไร ปริวาสเพื่อประโยชน์อะไร การชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่อเหตุอะไร มานัตเพื่อประโยชน์อะไร อัพภานเพื่อเหตุอะไร ตอบว่า อุโบสถเพื่อประโยชน์แก่ความพร้อมเพรียง ปวารณาเพื่อประโยชน์แก่ความหมดจด ปริวาสเพื่อประโยชน์แก่มานัต การชักเข้าหาอาบัติเดิมเพื่อประโยชน์แก่นิคหะ มานัตเพื่อประโยชน์แก่อัพภาน อัพภานเพื่อประโยชน์แก่ความหมดจด ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์มีปัญญาทราม โง่เขลา และไม่มีความเคารพในสิกขา บริภาษพระเถระทั้งหลาย เพราะฉันทาคติ โทสาคติ ภยาคติ โมหคติ เป็นผู้ขุดตนกำจัดอินทรีย์แล้ว เพราะกายแตกย่อมเข้าถึงนรก ภิกษุผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ไม่พึงเห็นแก่อามิตร และไม่พึงเห็นแก่บุคคล ควรเว้นสองอย่างนั้นแล้ว ทำตามที่เป็นธรรม โจทก์เป็นผู้มักโกรธ มักถือโกรธ ดุร้าย แสร้งกล่าวบริภาษ ย่อมปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้น ชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์กระซิบใกล้หูคอยจับผิด ยังการวินิจฉัยให้บกพร่อง เสพทางผิด ย่อมปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ฟ้องโดยการอันไม่ควร ฟ้องด้วยคำไม่จริง ฟ้องด้วยคำหยาบ ฟ้องด้วยคำไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มุ่งร้ายฟ้อง ไม่มีเมตตาจิต ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้ธรรมและอธรรม ไม่ฉลาดในธรรมและอธรรม ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้วินัยและอวินัย ไม่ฉลาดในวินัยและอวินัย ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงภาสิทธิ์แล้ว และไม่ได้ทรงภาสิทธิ์ ไม่ฉลาดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงภาสิทธิ์แล้ว และไม่ได้ภาสิทธิ์ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติและไม่ได้ทรงประพฤติ ไม่ฉลาดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติและไม่ได้ทรงประพฤติ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้สิ่งที่ทรงบัญญัติและไม่ได้ทรงบัญญัติ ไม่ฉลาดในสิ่งที่ทรงบัญญัติและไม่ได้ทรงบัญญัติ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้อาบัติและอนาบัติ ไม่ฉลาดในอาบัติและอนาบัติ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้อาบัติเบาและอาบัติหนัก ไม่ฉลาดในอาบัติเบาและอาบัติหนัก ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้อาบัติมีส่วนเหลือและอาบัติไม่มีส่วนเหลือ ไม่ฉลาดในอาบัติมีส่วนเหลือและอาบัติไม่มีส่วนเหลือ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้อาบัติชั่วหยาบและอาบัติไม่ชั่วหยาบ ไม่ฉลาดในอาบัติชั่วหยาบและอาบัติไม่ชั่วหยาบ ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้คำต้นและคำหลัง ไม่ฉลาดต่อคำต้นและคำหลัง ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตน โจทก์ไม่รู้ทางถ้อยคำอันต่อเนื่องกัน ไม่ฉลาดต่อทางถ้อยคำอันต่อเนื่องกัน ปลูกอนาบัติว่าอาบัติ โจทก์เช่นนั้นชื่อว่าย่อมเผาตนแล โจทนากัณฑ์ จบ หัวข้อประจำเรื่อง การสั่งสอน การโจท ผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ เบื้องต้นมูลอุโบสถ คติต้องอยู่ในโจทนากัณฑ์แล